จากคืนนั้นที่ผมไปส่งข้าวต้มให้ผู้หญิงคนนั้นห้อง 209 กลุ่มไรเดอร์ในโซเชียลเริ่มโพสต์ภาพตึกนั้น มีเทปเหลืองของตำรวจพาดขวางหน้าทางเข้า รั้วเหล็กกั้นแน่นหนา เหมือนมีคดีอะไรบางอย่าง ข้อความใต้ภาพเขียนว่า หอร้างในตำนาน มีคนเข้าไปเล่นท้าผี แล้วโดนผีหลอกหนักมาก ตอนนี้ตำรวจสั่งปิด ห้ามเข้าเด็ดขาด ผมอ่านแล้วก็สะอึก ภาพในหัวย้อนกลับมาชัดเจน หน้าของเธอ ห้องที่เย็นวาบจนถึงกระดูก ออเดอร์คืนนั้นที่เคยไปส่ง และใบหน้าของเธอ ที่มองมาด้วยแววตาเศร้าลึก ผมเลิกวิ่งงานแถวนั้นมาก็เป็นเดือน เพราะความกลัว ตั้งใจจะลืมทุกอย่าง แต่ยิ่งพยายามลืมกลับยิ่งฝันถึง ฝันว่าเธอยืนที่ระเบียง ฝันว่าเธอถือถุงข้าวไว้ในมือ ฝันว่าเธอพูดกับผมเบาๆว่า พี่ ช่วยหนูด้วย ผมเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความกลัวแล้ว แต่มันคือคำขอความช่วยเหลือที่แฝงอยู่ในความเงียบ ผมเริ่มหาคำตอบ หลังวิ่งงานเสร็จวันหนึ่ง ผมขับรถไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมาย จนเหมือนถูกดึงดูดให้แวะที่วัดเล็กๆ ไม่ไกลจากหอนั้น วัดเงียบมาก มีแค่พระชรารูปหนึ่งกำลังกวาดลานวัดอยู่เงียบๆ ผมเดินเข้าไปเล่าเรื่องทุกอย่างให้หลวงพ่อฟัง ท่านฟังเงียบๆ ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ มีหญิงสาวนิรนามถูกเผาที่วัดนี้เมื่อประมาณ 8 เดือนก่อน ไม่มีญาติ ไม่มีใครมาเอาศพ ตำรวจส่งมาทางโรงพยาบาลจัดการให้ เราเก็บกระดูกเธอไว้ในศาลาหลังเก่า ยังไม่มีใครมาเคลื่อนย้ายเลยจนถึงทุกวันนี้ ผมขออนุญาตไปดู หลวงพ่อพาผมไปที่ศาลาหลังเก่า มืด เงียบ เย็น โกศใบหนึ่งถูกวางไว้เดี่ยวๆบนโต๊ะไม้ ไม่มีชื่อ ไม่มีป้าย มีแค่ความว่างเปล่า และความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ทันทีที่ผมยืนใกล้มัน หัวใจก็เต้นแรงและเหมือนมีเสียงกระซิบในหัว พี่ ใช่พี่ไหม ผมหยิบธูปขึ้นมาจุดหน้าศาลา พูดกับเธอเบาๆว่า น้อง พี่มาหาแล้วนะ หนูตายแล้วจริงๆ หนูไม่ต้องรออยู่คนเดียวอีกแล้ว ในวินาทีนั้นเอง ผมได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบา ลมหอบหนึ่งพัดผ่านหลังหู แล้วเสียงนั้นก็กระซิบขึ้นมาอีกครั้ง หนูยังไปไม่ได้ค่ะ เพราะแม่ของหนู ยังไม่รู้เลยว่าหนูตายแล้ว ผมยืนนิ่ง รู้สึกเหมือนโดนอะไรบางอย่างบีบหน้าอกแน่นจนหายใจไม่ออก และในใจมันก็ชัดเจนขึ้นทันที ว่าเธอยังไม่ได้รับการปลดปล่อย เพราะคนที่เธอรักที่สุด ยังไม่รู้ความจริง ผมเคยคิดว่าทุกอย่างมันจบแล้ว แค่เจอผีแล้วหายไป แต่บางวิญญาณไม่ได้ต้องการแค่ให้คนเห็น พวกเขาแค่ต้องการคำร่ำลาสุดท้าย จากคนที่รักเขามากที่สุด และตอนนี้ผมต้องออกตามหาแม่ของเธอ เพื่อบอกความจริงที่เธอไม่เคยได้รับ เพื่อให้ลูกสาวคนหนึ่ง ได้ไปอย่างสงบเสียที ขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องราวของผมมาจนถึงตอนนี้นะครับ เรื่องของเธอยังไม่จบแค่นี้ เพราะคนที่เธอรออยู่ ยังไม่รู้ว่าเธอจากไปแล้ว และผมจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้ ตอนหน้าผมจะออกตามหาแม่ของเธอ เพื่อให้พวกเขาได้ร่ำรากันเป็นครั้งสุดท้าย แล้วคุณจะรู้ว่าคำลาสุดท้ายสำคัญแค่ไหนสำหรับคนเป็นและวิญญาณ